ความจริงอ่ะผมก็ไม่เข้าใจครับ
เออ
ว่าทำไมกดเข้าสตาร์ท กูต้องกดโหลดไม่ใช่เหรอวะ What the fuck เอาใหม่เลย
อัน
เออมันต้องเข้าโหลดนะครับต้องลงเข้าโหลดอันไหนครับมันก็หลวมๆโง่ๆเหมือนกันหมดเลย
ไอชิบหาย
อันเดียวกันเนี่ย
ไอชิบหายมึงกลับไปเช็คงานล่าสุดซิว่างานล่าสุดมึง save ไว้ที่ไหน
อันนี้อันนี้เออนี่แหละนี่แหละ
อืม
แงวสปินได้ไหมเนี่ย จะเดินจะเข้าจะตอกจะซอกจะซอยอะไรก็ต้องกด spacebar รัวๆไว้ก่อนนะครับ
อืม
แล้วนี่เกมนี้ sprint ไม่ได้ครับ
อืม sprint ได้ไม่ใช่เรา
ฮะ
ไอที่ sprint ได้อะไม่ใช่เรา รู้นี่ speed ใครออกจะแรงขนาดนั้น
ดอทเอยังไม่จบ เนี่ยครับ
นะ แม่
PS3 มาต่อเล่นซะหน่อยก็ยังดีนะ ปฏิทินวันนี้เท่าไหร่ดูก็ไม่ได้ CDR and Sock
ซองซอง ซองใส่อะเออไม่ได้ไปยุ่งกับมัน
มันมีแต่ CD DVD อะครับ CD โป๊อะครับ ใต้โซฟาจะมี CD โป๊สักแผ่นก็ได้
เอออืม
ขอบคุณขอบคุณ <laughs> ไม่ต้องก็ได้
พูดไม่เลยมึงมามุกทางนี้ dark side อย่างนี้นี่กูพูดไม่ถูกเลย
<laughs> เนี่ยครับมันมีอะไรอยู่ข้างล่างโซฟาครับ
มันไม่มีอะ
โซฟาอุ่นๆฟูๆ
ถ้ามันมีอะไรมันคงมีไปแล้ว
สวิตช์อยากปิดสวิตช์จัง อยากปิดสวิตช์เล่น เป็นเด็กมือบอลเนี่ยครับมือบอลนี่ใครเจมส์บอลเนี่ยครับ
เดี๋ยวนะมึงเอาเลยไหมเนี่ยกู จะหลับแล้วเฮ้ย
ผมก็ยังไม่รู้เลยอะครับว่ามันอยู่ที่ไหนครับแล้วต้องไปทำอะไรยังไง What the fuck มิกกี้ I know you are away mom awake mom
นี่ไงโทร นี่ไงเนี่ยแหละคือพอช็อตเมื่อกี้จำได้ไหมว่าครั้งสุดท้ายเราหนีเข้าตู้เสร็จปั๊บเราก็บอกว่า ต้องไปแล้วไม่อยู่แล้วก็เนี่ยแหละ
โทรหาแม่ตุ๊ตีตุ๊ตีตุ๊ตี ฮัลโหลมิกกี้เหรอลูก
เสียงกระแดะไปนะ
เออ เออลูกต้องการอะไรเงินแม่ก็ส่งให้ไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยอย่าแปลมั่วเลย
โทษทีอ่ะแม่คือว่าหนูอยากจะกลับบ้านแล้วอ่ะหนูอยู่ไม่ไหวแล้วอ่ะมีช่าง อ่าฮะมีอะไรเหรออ๋อ มีเด็กช่างกลน่ะมาม่อหนูอ่ะหนูก็เลยรำคาญหนูอยากกลับบ้านแล้ว
เดี๋ยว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 ตรงไหนที่แปลว่าเด็กช่างกลวะกูหา
เออ เนี่ย not big of deer อะไรทุกอย่างครับ
เอางิ้วแปล ไม่ได้มีปัญหาอะไรใหญ่โตแต่ว่ามีปัญหานิดหน่อย
อืม
ขอหนูกลับบ้านได้ไหม
อืม
สายไปแล้ว ไม่รู้เราว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ไม่ ตอนนี้ที่นั่นเป็นบ้านเธอแล้ว นะ
What the fuck ทำไมแม่พูดอย่างเงี้ยต่อยกับหนูว่ะ
แล้ว
<laughs>
คนอย่าโทรกลับมาอีกนะนี่ยังเช้าอยู่เลย
เป็นแม่ที่ไม่รับผิดชอบลูกมาก
อะไรวะ
I didn't think so. I what do I do?
คือกูไม่รู้จะทำไงวะ ว่าง่าย
เฮ้ย เป็นแม่ที่ไม่รับผิดชอบลูกมาก
ประมาณว่าเดี๋ยวรู้เลยอ่ะรู้เลย
เดี๋ยว รู้เลยนะเออพี่โอ๊ตเขายังขึ้นเลยครับนี่พี่โอ๊ตเห็นตาเดียวเขาขึ้นเลยครับอะไรก็ไม่รู้ขึ้นเลยโดเดเลยนะ
มึงเห็นด้วยเหรอ
<laughs> ตกลงนี่เล็กไหมครับ
ฮะ ถามช่างแอร์ดิ
<laughs>
เฮ้ยตรงนี้เราไม่ต้องออกมาหรอกมันไม่มีกุญแจให้เราตรงนี้แล้วล่ะ เอาไปเถอะ
ผมอยากมาเล่นเก็บหมากเก็บอ่ะเคยเห็นว่าอ่ะนางเงือกน้อยลอย ปัญญาอ่อน
มุกแก่มากเลยแก่กว่ากูอีกนะเนี่ย
<laughs> มันเป็นมุกพื้นฐานครับ I think so. What
เข้ามาทำไมวะ
นั่นน่ะสิ
หาห้องไป มันน่าจะมีห้องเปิดได้แล้วมั้ง
เนี่ย teddy bear teddy bear เห็นตลอดเลยครับ
เราได้
เจอเขาตลอดเลย อยู่ไม่ได้ มันตู้อะไรโง่
โง่เหมือน
ๆอีกแก
จะกลับมาทำไมห้องนี้ไม่มีอะไรหรอกไปเถอะ
โอ้เย่อะไรเนี่ย เนี่ย มีอะไรให้อ่านครับไปเถอะ
คือ ไม่จำเป็นต้องแปลก็ได้นะ
แล้วก็มีต้นกัญชาด้วยครับ <laughs> เราจะมาดูดกัญชาดูด ปัญญา ไหนดูไอเทม ตอนนี้มีอะไรบ้างครับ
ก็นี่ไงมีกุญแจอยู่ดอกไป
นี่มี somewhere key เราต้องหา somewhere key นะครับ มันต้องเป็นกุญแจที่เปิดไขเพื่อทำการซ้ำอะไรทุกอย่าง ล็อกไม่ได้
ห้องล็อก ถ้าไม่เจอก็เปิดเพลงเมทัลให้มันฟัง
ได้เหรอ
เอาก็ร็อก
<laughs>
ร็อก
ไม่น่านะ
เผื่อประตูจะโยกได้
เยี่ยม
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย ผมเจอ teddy bear ด้วย teddy bear
มาพร้อมกับน้องตายด้วย
น้องตาย น้องตาย โอ้ what the fuck โอ้โหมึงทำเอาขนลุกเลยนะ กูหยิบโคมไฟทุบหน้าแม่ง
อืม
I don't feel and broke นะครับ
หล่นแตก
The door feel the door feel the door fall เอ้าอ่าน door feel ได้ไง door fall อะครับ มันตกลงมาแล้วมันก็แตกอะครับ ตกแตกเลยนะ
ไม่จำเป็นต้องไปยุ่งกับมันมากก็ได้
อยากมานอนห้องนี้แล้วครับ รู้สึกว่ามันมีอะไรน่าสนใจครับ มากมายเลยนะ ฉันต้องทำไงเนี่ย เฮ้ย
อ่ะ
ตกใจ ผมนึกว่ามันเป็นทางลับลงไปตรงเนี้ย
ไอ้นี่ก็ตกใจเวอร์เลยปะโท
เฮ้ยจริงๆจริงๆมันตกใจ เฮ้ยมันเป็นทางลับลงไป กระโดดลงไปรุบได้ไหม ไม่ได้ มันเป็นห้อง แล้วก็ตกใจหมดเลย โอ้
บ้านคนเว้ยไม่ใช่บ้านนินจาบ้าจะมีช่องได้ไง
ไม่ได้เล่นแป๊บเดียว มันรู้สึก อะไรเนี่ย ไดอารี่ มันหมดแล้วครับ
มีอยู่มีอยู่
มันไม่มีอะไรเลยครับ มันก็หลวมๆ เหมือนเดิม
สำรวจให้ทั่วห้อง เอาให้ทั่ว เผื่อจะมีของอะไรที่ลืมไว้
ไหนดูดิ ฮะ เฮ้ย อะไรเนี่ย
เห็นไหมล่ะ
เจออะไรในถังขยะด้วยแหละ
ฉันคิดว่าในความมืดฉันสามารถหาแสงได้ แต่ก็ต้องกลับไปที่นั่นก่อน ว่าต้องเป็นไอ้โคมไฟนั่นแหละแง่แล้ว แง่แล้วล่ะ
เดี๋ยวผมต้องไปดูก่อนครับ มันต้องพิสูจน์เท่านั้นครับ ต้องพิสูจน์เท่านั้น อ้าว ไม่ใช่ห้องนี้ลืม
ก็ที่ที่มีสวิตช์ไฟมันก็มีอยู่ที่เดียวไม่ใช่แล้ว
มีหลายที่ เอ้ย สวิตช์ไฟมีที่เดียวแต่ เฮ้ย นี่ไง เย้
เปิดแล้วนี่
What the fuck อ๋อ เปิดตัวนั้นแล้วก็ปิดตัวนี้ ชิง วะชวิง
เดี๋ยวตื้อ
แล้วฉันจะเจออะไรเนี่ย
ก็อาจจะเจอ กุญแจไง
What อยู่ใต้โคมไฟมัน เยี่ยม เฮ้ย ฮะ <gasps> ตกใจหมดเลย มันเปิดเองได้ไง
นึกว่า มาสวัสดีแล้วจะ ดึงโค
เออแบบห้องมืดๆแล้วก็จะมานะ
อาตาเอ๋อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้วิ่งอีกแล้ว
มา ฝากรอยยิ้ม เอ้ย เดี๋ยวลืมอะไรไปเปล่า เซฟ
จัดไป เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ไปหาใช้กุญแจ
เนี่ยครับเหลือห้องสุดท้ายอ๋อไม่ใช่
น้องเอิญน้องเอิญไปเอกไปเอก
ใช่เหรอ ยังมีอีกเหรอ
ไม่งั้นจะมีกุญแจได้ไงแล้ว
มันน่าจะหมดแล้วนะ น่าจะหมดแล้ว น่าจะหมดแล้ว
อืม
อ๋อ นี่ไง นี่ไง ห้องนี้นี่ โอ้ มันไม่ง่ายเลยนะ มันห้องอะไรครับ
อืม ก็เป็นห้องนอนธรรมดาธรรมดา
เอ้ย นี่ไง
แต่ในห้อง มีอะไรอ่ะเห็นไหมล่ะ
กรุณากรอกคำพวกนี้ลงในช่องเพื่อยืนยันว่าคุณไม่ใช่คอมพิวเตอร์ หรือบอทนะ
ถุย
หรือ <laughs> เพื่อยืนยันว่าคุณไม่ใช่หุ่นยนต์นะครับ
อ่าไอ้ที่พูดมันพูดถึงอะไรบางอย่างที่
When you guess long
เออแต่ทีเนี้ย
into the
แล้วแปลแล้วไม่ได้ใจความบอกตรง อ่านไปก็เท่านั้น
โอ้
ไม่ได้ใจความ
ผมก็งงงแต่ผมจะแปลในฉบับของผมนะครับ เมื่อไหร่คุณแก๊สเนี่ยครับ แก๊สลองนี่ก็คือว่าเมื่อไหร่คุณเนี่ยปล่อยแก๊สในระยะยาวนะฮะ อินโทของคุณก็จะเกิด assembly เกิดขึ้นนะครับ มันคืออะไรวะ แล้วจากนั้นคุณก็จะไปเติมที่ปั๊มคุณจะไปเติมแก๊สที่ปั๊มเอสโซนะครับนะแล้วก็ไปทำอินโทของคุณที่นั่นด้วยนะฮะมันยาอ่อนมากคุณแบงค์
อ๋อเนี่ย โอ้ย โอ้ยมัวแต่ใส่ใจกระดาษแผ่นเดียวเมื่อไหร่จะจบว่าเกมนี้เนี่ย
<laughs> กำขอโทษ
แหม
นะผมเห็นทางอีกแล้วครับ ทางแห่งธรรมอะครับ
อืม
เส้นทางแห่งธรรม
ครับเนี่ยเดี๋ยวมาหิวน้ำไม่ใช่หิวน้ำมาเจ็บคอ
ต้นกัญชา น่ารักจุงแบ ไอ้นี่มีอะไรอ่ะไม่รู้
ห้องน้ำมันจะไปมีอะไรปะ
หมดแล้วอ่ะ ห้องให้เปิดหมดแล้ว
อืม กระดาษแผ่นเมื่อกี้มันพูดถึงอะไรที่น่าสะพรึงกลัวบางอย่าง Abyss Abyss มัน เดี๋ยวนะ เราสำรวจทุกที่เลยใช่ปะ
สำรวจทุกที่แล้วครับ เหลือห้องใต้ดินห้องสุดท้ายครับ
เฮ้ยนึกออกละ นึกออกละที่หนึ่งที่เรายังไม่ได้ไปสำรวจ
ครับ
บ่อน้ำไง
เออว่ะ ทำไมเราโง่
ก็มันพูดถึงปีศาจอะไรบางอย่างแล้ว Abyss มันเป็นอะไรที่เกี่ยวกับน้ำอะนะ
ผีน้ำครับ น้ำนองครับ
เฮ้ยเดี๋ยวกันนะมันอาจจะเป็น The Ring ก็ได้
The Ringtone เงี้ยครับ รับโทรศัพท์หน่อย กิ้งกิ้ง
หืม
ฮะ something อะไรอยู่ข้างล่าง กุญแจ
ลงไหมลงไหมลง
แน่นอน อ่าฮะ It's just too far away โอ้มันลึกมากเลย ส้นตีนเถอะ โอ้ย
นั่นไง เฮ้ย
เฮ้ย เอาอย่าบอกนะว่า กูเจอแน่นอนครับ อ้าว ตกใจ
เอา
ตกใจ
เปล่าหรอกเจ้าหล่นลงมาตะหากละ
อ๋อ
ชิบหายแล้วครับพี่น้อง
ไม่มีทางที่ตกลงมาแล้วนี่ โอ้โห มันช่างลึกเหลือเกินน่ะ ฮัลโหล มึงอยู่บ้านคนเดียวครับ มันจะได้ยินอะไรครับ มัน เฮ้ย
<laughs> นี่ไงนี่ไง
<laughs>
คนเดียวอยู่บ้านคน
เฮ้ย
เดียว
What the fuck
มาเลยอยู่บ้านคนเดียวนี่ไงอย่าลืมเดี๋ยวเราอยู่บ้านจริงเหรอจริงเหรอ
Now what do I do? นี่หินโง่ๆช่วยฉันทีสิ
แต่อยู่ตะปีกล้วยเราหาที่เพ่นเลย
เฮ้ย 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 ให้มันเดินให้เองอ่ะ
อ๋อ มันมีรอยแตกอยู่ข้างล่างถ้าเอาหินไปทุบอาจจะเจอทางรอดก็ได้
เฮ้ย เสียงเคาะน่ารัก อุ้ย
เอาละเราได้ทางไปต่อละ
อ้าย
ไปเลยไหม save เลยเออ save เถอะ
<laughs> ไม่ไหวแล้วครับ ไปครับ เราจะผจญภัยครับ อลิสในโพรงกระต่ายครับ นี่อลิสในบ่อน้ำ
กันไปเดินไป ทางที่กว้างน่าดูเชียว
ทางกว้างน่าดูชม ทางกว้างนั่นเฮ้ย what the
ขอพูดสั้นๆคำเดียวนะคำเดียวและสั้นๆเลย
เอาให้เด็ดนะครับ
อย่าหันหลังกลับวิ่ง วิ่ง
<laughs> ไป อย่าหยุดอย่าหยุดลูกรัก เฮ้ย นี่ฉันหนีอะไรเนี่ยมันมืดซะเหลือเกินอ่ะมันทำให้ฉัน รู้สึกไม่ดีเลยนะฉันรู้สึกได้ยินเสียงอะไรสักอย่างที่มันอยู่ตามหลังฉันนะตอนนี้ฉันจะทำยังไงดีฉันคิดอะไรไม่ออกเลยตอนนี้มันมืดมากเลย ตากรรมโทษไม่บ่อน้ำนี่มันลึกสุด อาลิกับพงกระต่ายนี่มันเป็นอย่างนี้เหรอวะเนี่ยเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องแล้วนะตอนนี้มัน นี่มาตามหาดราก้อนบอลหรือเปล่าครับในนี้มันมีดราก้อนบอลสักลูกไหมเนี่ยเฮ้ยอยู่ทำไมอยู่ทำไมไป ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยครับเมื่อทำไมกูต้องบ่นด้วยครับบ่นอะไรไม่รู้เรื่องนักหนาตอนนี้คุณวิ่งหนีอย่างเดียวกูไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับตอนเนี้ยจะกลับ
เออ
ยังไม่หมด ทำไมมันยาว
อย่ามัวแต่บ่นวิ่งเหอะ วิ่งเหอะอย่ามัวแต่บ่นวิ่งเหอะ
ทำไมมันยาวจังวะ ใครเป็นคนสร้างแมปเนี่ยฮะพี่โอ๊ตอย่าให้รู้นะ
ถามกูกูจะถามใครล่ะ
เดี๋ยวรู้เลยนะว่าคนเล่นมันจะเดินยาว ยาวมากด้วยไม่ใช่ยาวธรรมดาครับ
หยุดรอไหม หยุดรอหน่อยไหม
จะรออะไรล่ะต้องรอไหมครับจะรอไหมครับ
เห็นก่อนหน้านี้เคยหยุดรออยู่นึกว่าจะหยุดรอ
หวัดดีเอ้ยหวัดดี ขนลุกเลยครับตอนนี้ ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนครับ
แล้วเดินมาไกลเลยนะเนี่ยไกลเลยนะเนี่ย
มันไกลมากครับมันจะมาตามหาดราก้อนบอลเหรอครับเนี่ยฮะเส้นทางสู่เขาพระสุเมรุเนี่ยมันจะไปตามหาพระไตรปิฎกอะไรตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องเลยนะฮะ
เออ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โอ้โอ้ what the fuck โอ้โหเต็มหน้าเลยพี่โอ้ยได้ มา โอ้โอ้
อย่าเพิ่ง เดินต่อไปเดินไปเดินไปไปดิ้
โอ ยโอ้ยจะมากะกะละกะ โอ้ยอุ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 ้ย
เห็นเห็นเห็น
อ้าว
เกียร์แล้วไง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะ เฮ้ย อะไรอ่ะ คามุระ
มิสทากามุระ
มีสัก ดอกจิก
เออ
อ่ะฮะ เฮ้ย
อ๋อนี่ไงพระเอกมาแล้ว
ฮะ เธอโอเคไหมอ่ะ
โอ้สไปเดอร์แมนชัด
<laughs> เนี่ยครับเขามีประโยชน์เห็นไหมผมบอกแล้วว่าโทรหาเขาตั้งแต่ทีแรกครับ
ๆเดี๋ยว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 หยุดตรงนี้ก่อนหยุดตรงนี้ก่อน ย้อนกลับไป part ก่อนมึงอย่าบอกมันเป็นเด็กช่างกลอยู่เลยมีประโยชน์ตรงไหน
<laughs>
ฮะ
เว้ย
ร้องลั่นเลย เออ แต่จริงๆหนูไม่กี่ก็น่าจะร้องอยู่หรอกมึงอย่าลืมนะว่าเมื่อกี้นี่วิ่งหนีตายเลยนั่นน่ะ
คือว่าเมื่อกี้เห็นหาอะไรก็ไม่รู้อะครับกูถูกทิ้งคือถูกแม่งทิ้งปล่อยไว้ ให้อยู่ที่บ้านคนเดียวด้วยนะครับแม่นี่ใจร้ายมากเลยเนี่ยแล้วฉันก็เห็น monster ด้วยนะ
อืม โอเคมาสรุปกันตรงนี้นิดนึงแบบสั้นๆย่อๆก็เอาเป็นว่าตรงนี้เขาก็เล่าให้ฟังแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้น พอดูสภาพก็น่าจะรู้นะว่า เจอมาเยอะ
โอ๊ย เป็นเรื่องจริงนะ
อ่ะ
คือว่า อ้าว ซอมบี้อะครับ
อืม
ฉันเห็น
ไม่เปิด ไม่เปิดช่องให้กูได้แปลเลย
อ้าวพี่ก็แปลเอ้า อืมโอเคครับขอโทษ
เอาเถอะเอาเป็นว่าสรุปแล้วมีเวลาคุงพระเอกของเราวันนี้จะช่วยนางเอกนิดหน่อย
จะช่วยครับเขาจะมาช่วยใช่ไหมเนี่ย
อืม แต่ก็ยังไม่ค่อยเชื่อเรื่องราวนะยังบอกเลยบอกอยู่นี่มาตั้ง5 ปีไม่เคยเจอตัวอะไรเลย
อ๋อ
อือหือ
โอเค
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ยพามาบ้านเลยอะครับ
เอาละเฮ้ยอย่างนี้
<laughs> ฮ่าฮ่าเนี่ยมันเจ๋งใช่ไหมล่ะบ้านฉันน่ะ เนี่ย เนี่ยครับเป็นไงครับ
ผู้ชายพาผู้หญิงมาบ้านผู้ชายพาผู้หญิงมาบ้านอย่างนี้นี่แม่งชัดแล้วล่ะชัดแล้วล่ะ
อ๋อเขาจะมาดูหนังนี่เองอ๋อ
โอ้กูว่า G.I. Joe ได้เลยยิงยิงกันเละเทะงานเนี้ย
จีไฮโจเอาเรื่องอะไรมาเปรียบเทียบเขาไม่ใช่เรื่องเลยนะเออ
แต่กูเชื่อว่ายิงกันเละเทะเลย
ไม่ใช่หรอกครับคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ยเขาจะมาดูThe Lord of the Ring เขาจะมาตามหาแหวนนะครับ จะมางมหาแหวน <laughs> อ๋อเรื่องอะไรไม่รู้เรื่อง
อ่ะโอเคเรามาทำอะไรที่มีสาระกันบ้างสรุปตรงนี้เรื่องราวคือ หนูไม่กี่เล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนที่จะมาอยู่นี่ต้องบอกก่อนว่าคุณน้า ที่เป็นเจ้าของบ้านฆ่าตัวตายนะฮะ บ้าน
อืม
หายไปเนี่ยก็บ้านก็เลยเนี่ยกลายเป็นบ้านร้าง
อืมแล้วไงต่อครับ สรุปเลย
สรุปง่ายๆว่าอ่ะเป็นสามบรรทัดสั้นๆแล้วกันว่าหนึ่งน้าตายสองน้ามีลูกอยู่ในท้องสามหนูต้องมาอยู่ที่นี่ จบ
อ้าว
อืมย่อไหมล่ะ ก็บอกให้กูย่อ ก็ สรุปนั่นแหละว่า
you can
สรุปง่ายๆว่าก็คือนั่นแหละ
เอ่อ
น้าตายแล้วก็ได้มรดกมาเป็นบ้านมาอยู่ก็เจอนู่นเจอนี่ก็นั่นแหละ
เขาจะให้เรานอนเตียงเขาอะครับ
อืม แน่นอนเป็นคนดีใช่เป็นคนดีแต่ไม่แน่นะกลางคืนมันอาจจะลุกมาขึ้นมาทำอะไรมันก็ได้
ไม่ได้หรอกครับนะ
อืม
สมยอม
แม่ มันคิดเหมือนกูซะด้วย
<laughs>
อืม
เนี่ยขโมยขโมยแดกกาแฟ
เอา
อืมชั่วร้ายดีแม่ครับการขโมยแดกกาแฟที่ชั่วร้ายมาก
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ เราไม่ได้นอนมานานขนาดไหนแล้ววะนอนดีกว่าไหม
ไม่เอาจะสำรวจห้องครับ
โอเค
จะสำรวจห้องจะสำรวจห้องนี่มันอะไร
ตำรวจห้องผู้ชายซะด้วยนะ
มันห้องอะไรครับ ฉันไม่อยากไปข้างนอกอ่ะเออ เข้าใจใช่ไหม นอนก็ได้วะ
ไปเจอ มึงไปเจอตัวอย่างนั้นมาแล้วมึงคิดว่ามึงอยากจะออกไปข้างนอกไหมล่ะ อืม
ผมอยากจะออกไปให้ไกลจากที่นี่ครับจะออกไปจากออกออกมันจะไปดาวอังคาร
นอนเด้อ
เฮ้ย มาแล้ว ซ่อมเลยซ่อมเลยซ่อมเลยซ่อมอ่ะไม่ใช่
อืม ดูเหมือนเธอจะหลับแล้ว
อ่ะดีมาก <laughs> ในที่สุด
อืมบ้าน
Nothing same wrong with the house
ที่บ้านมันดูไม่มีอะไรแปลกนะอืมนอนบ้างดีกว่า
<laughs> อ้าว Day 4นี่ยังไม่จบอีกเหรอ ไม่อยากกลับไปแล้ว นี่กูไปดำน้ำหาปะการังใต้ดันเจียนนี่ยังไม่อัพเวลสักที และอีกอย่าง what